ใจเย็นค่ะใจเย็น ย้ายห้องค่ะไม่พอใจหนูไปอยู่ห้องอื่นค่ะจบ ไม่งั้นก็ย้ายห้องจบ ใจเย็นค่ะใจเย็น ย้ายห้องค่ะไม่พอใจหนูไปอยู่ห้องอื่นค่ะจบ
ใจเย็นๆใจเย็น
ไม่จำเป็นค่ะคุณไม่มีสิทธิ์เอาอะไรฉันมาไล่ออก
ใจเย็นๆใจ
แล้วถ้าเกิดใครถ่ายคลิปนะคะแล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียลนะคะ คอยดูนะฉันฟ้องหมดทุกคนนะจะบอกให้
มาใจเย็น
ถ้าสอนไม่ได้คือลาออกไปเลย
อ๋อ เขาถึงโมโห อ๋อ
พูดแล้วชี้หน้ากิริยามารยาทแบบไม่ดีอ่ะ
เราจะไม่ให้งานลูกผมทำ
อืม
เนี่ยทางแชทเลย คุณครูจะไม่สอน
ก็คือคุณครูจะไม่สอนแล้วใช่ไหม
ก็คุณครูบอกจะไม่ให้งานเรา
เหมือนเราแสดงกิริยาไม่สมควร
ใช่ค่ะไม่สมควรอย่างยิ่งแล้วคุณ จบป.ตรีมาเป็นครูได้ยังไงทำกิริยามารยาทอย่างนี้ทำไม
คือเป็นแม่พิมพ์
เป็นแม่พิมพ์ของชาติแล้วทำไมคุณไม่คิดสักนิดหนึ่งคุณดูสิแล้วใส่ชุดกากีด้วยนะใส่ชุดกากี เป็นคุณครู หน้าหนูแล้วกูฉันเป็นใครคุณเป็นใครคุณมีสิทธิ์อะไรมาชี้หน้าฉันฉันเป็นอะไรมาชี้อันนี้แค่ตบมือออกเฉยๆฉันไม่ได้ทำอะไรเลยฉันน่ะอ้าปากไม่ทันคุณด้วยซ้ำ
คือในคลิปเลย
อ้าปากยังไม่ทันอ้าปากเลย เราน่ะจะ อยู่กับเขาตลอดหลานน่ะส่วนมากหนูจะไปรับไปส่ง แล้วก็มีถ้าเราไม่ว่างใช่ไหมจะให้พี่ไอ้น้องสะใภ้ <coughs> ให้น้องชายและให้หลานนะ เขาจะไปรับแต่ทุกคนมาเสียงเดียวกันเลยคือ ไปก็โดนครูด่าครูบ่นครูอารมณ์เสียหงุดหงิดใส่ ตะคอกพูดไม่ดีเลย น้องสะใภ้ก็พี่หนูไม่อยากไปหนูไม่ไปแล้วถ้าให้ไปรับน้องชายก็ให้ได้ยินว่าให้ไปรับคือไม่ไป หลานไปรับก็เจอกันทุกคน
ครูเขาด่าครูเขาบ่น
ครูแสรม
เช่น
หลานเรานั่งโอ้ยนั่งร้องห่มร้องไห้ทำบังคับตะคอก เสียงดังใส่เด็ก
พอผู้ปกครองไปรับก็พูดใส่อีกนะ
ใช่ค่ะพูดใส่ผู้ปกครองด้วย
ครูเขาพูด
ว่าเราไม่ดูแลเอาใจใส่ลูก
ธรรมดาผม ตอนวันศุกร์ผมไม่ส่งก็เห็นน้องนั่งอยู่กับเพื่อนนะเก้าอี้อะไรก็จะอยู่ด้วยกัน พอแต่วันจันทร์นี่เนี่ย ผมพาน้องเอากระเป๋าไปเก็บที่โต๊ะเนาะ
ครับ
โต๊ะน้องไปอยู่คนเดียว คือครูย้ายออกให้ไปนั่งอยู่คนเดียว
ไปนั่งอยู่ด้านไหนครับ
เนี่ยเหมือนผนังวันนี้ก็หันหน้าน้องเข้าผนังเนี่ยโต๊ะหันไปทางนี้ ผมก็เลยถามเพื่อนน้องว่าทำไมโต๊ะเลมอนถึงได้มาอยู่ตรงนี้ เด็กน้อยเขาก็บอกว่าคุณครูไม่ให้เลมอนมาเรียนแล้ว
สาเหตุเพราะ
เลมอนขาดเรียนบ่อย ก็เลยคุณครูไม่ให้มาแล้ว
ครับ
ก็เลย ผมก็เลย เอากระเป๋า แล้วก็เก้าอี้ไปไว้บนโต๊ะครูแล้วผมก็พาน้องกลับ แล้วผมก็บอกพี่ แล้วก็บอก คนแถวบ้านว่าให้มาช่วยคุยกับครูหน่อย ช่วงประมาณบ่าย 2ผมมาเข้าพาพี่แล้วก็พา คนใหญ่แถวบ้านไปเข้าไปคุยกับผอ.ว่าทำไมถึงไม่ให้ลูกผมเรียนหรือทำไมต้องแยกลูกผมไปนั่งอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยผอ.ก็คุยกับผอ.ผอ.ก็เลยเรียกครูหนิงไป ว่ามันเป็นยังไงก็คุยกัน ไม่รู้เรื่อง
คือตามคลิป
นั้นช่วงท้ายเลยครับมัน ทะเลาะกันหนักยิ่งกว่าในคลิปอีก เขาให้เหตุผลว่า ลูกเราขาดเรียนบ่อย เลยเรียนกับเพื่อนน่าจะไม่รู้เรื่อง มาเรียนก็โดนครูดุว่าเรื่องไม่ค่อยมาเรียนน้องก็เลยกลัวทุกวันไปก็กลัวไม่กล้ามาเรียนแล้วทีนี้ ผมก็เริ่มสังเกตลูกว่าทำไมลูกทำไมไม่กล้ามาเรียนแต่ก่อนก็ ปีแรก2 ปีแรกคือไม่เคยยากเลยเรื่องมาเรียน และช่วงปีเนี่ย ท้ายปีจะจบขึ้นป.1 เนี่ยคือไม่กล้ามาเรียนเลย ส่งยังไงก็ไม่มาใครมาส่งก็ไม่มา
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ